สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมินนี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่า
เออเออเออ
ย่างน้องไก่พี่น้องบ่ได้บ่ได้ทอดเอาเนาะ เพราะว่า บ่มักทอด <laughs> สิ กินกับ ตำบักหุ่งพี่น้อง
น้ำตอนรับหูแล้วยำหูแล้ว
ยำบักหุ่งนางลงมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
ยำหูจ้า
สิ มาเฮ็ดหยังแหละล้างถ้วยล้างบวงอยู่นี่แหละ แล้วก็สิพากันตำบักหุ่งกิน
บ่ได้ค่าเก็บมือมื้อนะ
เนาะ ยังเอ้ย
ราคามื้อเก็บมื้อคืนเบิดนะ
แล้วเฮ็ดแนวใดกินน่ะ
กินลวกกินกับ
ลวกกิน
อืม มันบ่มีพี่น้องแต่ว่า หักโป่งเด้อ
ก่อนอื่นกาพี่น้อง เฉพาะสองเฮาเนาะ สองเฮาที่ ถ่ายกับ สาวจอย ขอร้อง เอฟ ซี พี่น้อง ขอร้องอย่าเม่นแบบ ยุแยงอะนะ ให้เม่นแต่ความดีเข้ามาเนาะ แบบ สีเม่นมายุแยงจังซั่นจังซี่ สาวจอยอยู่หันอยู่นี่ดีกว่านั้นกว่านี้อยู่ไสก็แล้วแต่ อยู่นั่นบ่ดีอยู่นี่ดีอยู่ นั่นดีอยู่นี่บ่ดี บ่ให้เว้าเข้ามาบ่ให้เม่นเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อถ้าหวังดีกับ ซุมเฮาแล้วก็กับสาวจอยให้เม่นแต่ความดีๆเข้ามา ถ้าบ่พี่น้อง เฮ็ดบ่ได้แล้วก็แล้วแต่บ่ได้บังคับไผแล้วก็คันเม่นมาบ่ดีเฮาก็สิปิดคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหวังดีแล้วก็คิดดี บ่ให้ยุแยง ผู้นั้นผู้นี้ผิดกันจังซั้นจังซี้บ่ให้ยุแยง บ่ให้ว่าผู้นั้นดีผู้นี้บ่ดีหั้นนะให้เว้ามาแต่ความดีถ้า ถ้าพี่น้องคิดดีหั้นนะ เนาะ ให้เข้าใจกันง่ายๆ ชีวิตมันจั่งสิ ร่าเริงแจ่มใส บ่ อมทุกข์ บ่เป็นทุกข์ญ้อนเรื่องคนอื่น ถ้า บ่เป็นคือเราเว้าแล้วก็ สิได้ปิดคอมเมนต์เด้อ ทุกคนต้องการแต่ความดีหั้นแหละไผสิต้องการแต่ความเลว ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตสิได้สดใส ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องเอ้ย อย่าถือสา ว่าบ่ถูกหูคนฟังคนเบิ่งก็ขอโทษขออภัย คือเราเว้าหั้นแหละ รอชมกันตอนกินพี่น้องเอ้ย สาวจ่อยเพิ่นสิตำบักหุ่งกินข้าวเช้า คลิปสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง บ่แม่นให้มาซีเรียส เครียดอยู่กับเรื่อง คนอื่น ให้พี่น้องเบิ่งด้วยความบันเทิง บ่ให้เบิ่งด้วยความเครียด แล้วก็ขอให้เม้นคำดีดี บ่ให้เว้าอีผู้นั้นดีผู้นี้บ่ดีหั้นน่ะ เนาะ โอเค ปรุงเบิด ตามนั้นนะคะ ตำบักหุ่งยามเช้า ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้องเอ้ย โอเค ใส่เม็ดกระถินด้วย กินกับย่างน้องไก่เนาะ หอมมัน เครื่องปรุงนะเอาลงแล้วเรียบร้อยแล้ว ล้างมือแล้วเนาะ ซิม อืม ขาดหายอะไร เพิ่มพี่น้อง สุกแล้วอีหมอ จังหน่อยพี่น้องสิว่า คนเบิ่งมีอันอิหยังก็ หน้าที่คนเบิ่งนะต้องติชมว่าจ้ะติชมก็ให้ติชมแบบดีๆพี่น้อง บ่ยุบ่แยง คิดดีทำดีพูดดี แล้วจะได้กินดี เรียบร้อย มาเลยพี่น้องมาเลย ตัดผ่ามาอีกทีเสร็จเป็นทีเรียบร้อย หมุดจอมาแซมนำกันพี่น้อง
แต่เนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าจ้
เมื่อคืนนี่ เออต้มกบแต่เมื่อคืนนี่ได้สัตว์
ถั่วกินแล้ว
า
โอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
เอาตัวไหน
ปิ้งหมูเออปิ้งหยังเอ้ยปิ้งไก่
ปิ้งไก่ไผ่อันนี้นะ
อาทิบข้าวให้ลูก
บ่แม่นไก่ลุงกินหน่อยบ่
ไก่ลูกกินได้มันซื้อไว้
อืม
กับแกลูกกินน้อย
แล้วเราก็สิซื้อหมูไปแทนมัน
อืม
ขึ้นมาขึ้นมา มันทอดเลยอีเสี่ยวอีงอ
จอย
กูสิมาเอาเท้าแล้วสิลงรองเท้าอยู่
จาก
เป็นยังสิบ่ลง
มาแล้ว
เธอว่ากำลังสิแบ่งหมึกถั่วเธอว่ะ เคยหลาเสาหลาห่อเขาไปกิน
ว่าน้องมีดนั่น
เออ
เออพักทุกคนสิมาเท้า
มันมาอยู่
มา
มาแล้ว ไม่เต่า
เรียนไปเรียนไปให้เอื้อยนั่งนั่ง
เห็นไหม เห็นไหม
น้องน้ำมาพี่น้อย
สบายดีป้าลุงกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีปะลุงกินข้าวนำกันเด้อ
ไม่เอาจอกมานะเฮ้ย
ปะลุงกินข้าวนำกันเด้อ
พี่นุ๊กอีกร้อยหนึ่งพี่
บอกโอ้ยเอาจอก จอกแม่แล้วก็เอาไปยัง
ใส่อะไรจอยนะ มึงเห็นยังเฮ้ย บักเสี่ยว
ปิ้งหมูบ่บ่ ก็คือได้หมูปิ้ง
ออกมาเฮ้ยออกมาเพราะอะไรสำนึกก็อิ่มอยู่แล้ว
เอาจอกมาในนู้มองกระติกน้ำมา
กินข้าวเช้าเด้อทานผู้ชม
เผือก มันคือบ่ไปเลี้ยงงัวในติงบ่
เอามันคือบ่ไปบ่มื้อนี้
มันรู้ว่าผู้เจ้ามันสิมาบ่ อืม
คือบ่ไปวะ
มึงน้อยไปมานำบ่
มา
อยากมา
อืม <laughs> ก็บ่เอามันมา
อยากไปบ้านย่าอยากไปบ้านย่าไปละ
เอาเมื่อเมื่อ
บักแสบมี
อยากไปเฮือนย่าเด
ถ้าอยากไปน้ำเด้มาว่ะ
้
อืม
แสบนี้
เดี๋ยวไว้
บรรยากาศบรรยากาศ ทาและครีมเหมือนเฮ้ยตอนเช้านะ
อ่า
ทาแล้วก็ทาแป้งโป๊ะขาวนำ
เยอะ
อืม หิน
กลางคืนน่ะก็ทาสองอย่างกลางกลางเว้นทาอย่างเดียว
กูเจ้าตำบักหุ่งให้เอี่ยงกิน
จังโมงเลยมึงสิไปช่วยในเหตุวัดนะ
อืม ลงน้ำเลย
ว่ามันเห็นผู้บ่าวมันก็บ่ไปแหละ
<coughs> มันมาแล้วอ่ะ
ผู้บ่าวกำลังสิมาเฮ้ยเอ้ย
มันมันเหยียบโหลดนะแป๊บเดียว บ่พอหานาที
เพื่อนนั่งลง นั่งลงเร็วๆเตรียมตัวเมื่อโลดมื้อนี้นะมึงนะ
<coughs> รู้ว่า อืม
หมออยากโดดขึ้นนะฮะนะหมอหมอขึ้น
อ้าเฮาเฮ็ดลูกกันมาหูนิสัย
<laughs>
มันค่อยขึ้น
นั่งก่อน เตรียมเมื่อโลดมื้อนี้นะ
เป็นยังมันมาบ่ ฮะ
แล้วแพงปะ อืม
อย่ามันนอนบ่หลับอยู่มื้อแลง
อืม
สั่งแล้วหมูเจียวเลยเฮ้ย
อืม ใส่กับ
นั่งนั่งอย่างพี่น้อง
ใส่กับมันยังก็
ใช่ครับ
มันจะกินมากับไก่
ก็ขายหมื่นสองสองรอบแล้ว
ถุงละร้อยเฮ้ย
ได้บ่พักการนั่นหน่อย
ก็ยังเงียบอยู่มันลืมมึงเหรอ
บ่มันว่าจะได้อยู่บ่
เอาสมผักกาดไปใส่สับ
ได้ ไผจ่อยเมื่อเมื่อวานเนาะ
เอาแล้วเฮ้ยมันเขาว่ามันก็ชุกก็ชุกมันได้สองคืน
อืม
จะมัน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 คนขันนะแม่ให้มันเมื่อทงหนึ่ง
อืม
แม่ขับละเศร้าให้เรากินอยู่เมื่อคืนนะ
อืม
บ่แม่น
เออว่าเราก็อยากกินอันหัวแมงขับอยู่ดิ
กูได้ยินข่าวว่ามึงตะเลิดเฮือนเมื่อคืนนี่นะ
แหวแม่งขับไหวอยู่
แล้วกิน ฮะ
แหวแม่งขับไหวบ่
มึงสิไปทางใดก็เอาแนวกินมาให้ละเศร้าก่อน
อืม กินอยู่พี่น้อย ก็ขวดอ่ะหรือเราไปกิน
แต่ยังมัน
ไอ้นี่ก็เล่าอ่ะมึงสัตว์ขึ้นเทิงเลยกูว่าเฮ้ยแมงขับกูแม่งตายแล้วว่ะ กับกล้วยกับกล้วย
ไปปักซองบ่เฮ้ยวัน กุ๊บก็ไปปักซองนำ
ทานเหรอ
แล้วว่ามันลายกองพี่
มาแล้วพักนะแม่เอ้ย
กายบ่
อืม
ปลาพอ อืมก็ไง
กูมันคือเป็นหลักละกูอ่ะ
อายไปเอาไปปักสอง
อ่าขอเปลี่ยนเขาอยากขยันไปกลาง เอาไปเกี่ยว
หิวข่าวด้วยไหมค่ะ
แซ่บ
แม่ค่ะเอาด้วย
เออ มาเท่าอีกบ่มื้อนี้
ฮะ
มันจะมารุ่นน้องเท่าอีกบ่
บ่ จักได้ยินเขาจะเว้า
ข้าวเนาะ
เอาก็คืออิ่มไวแต่เฮ้ย
อยู่บ่ คอยกับ
มันกินเพื่อนเด้
ให้เอาลงวัดลงว่าเฮาก็บ่จักคันเขาบอกก็
เอากระจ้างมาจ่ายซะเฮ้ย
เอานะ
สิมาเอาไปลงวัดนะ
เอากระจ้างมาจ่ายซะ
เขาบ่บอกกับบ่ได้มาเอาได้ยินแต่ป้าผิดว่าให้แม่แอนไปเอามาลาบวัด
อืม
เฮาก็บ่ฮู้เขาจะบอกก็มาเอา
อืม
ลงวัด
อืม
ก็เลยว่า
พักการใหญ่เนี่ยคือเบิดไวเขาบอก
ผู้นั้นสั่ง
น้องเยี่ยมอย่าไปหาเอาน้องหนึ่งแล้ว
ผู้นั้นสั่งผู้นี้สั่ง
อืมอย่าไปเลย
อืมงามจริงเพชรหนูไปวางต่อบ่
นั่งมัน ตรงๆนี่ให้แม่มันนี่อย่าไป
ยังเหมือนที่ประกาศใหญ่
บ่วางต่อบ่
กาศใหญ่ทางทางในมัน
จะมาเวิไว้เขาบอกงามจริงเพชร
บ่ได้ไปน้องนี่น้องต้นบ่
ปลานะเอาได้
เออใช่ครับ
แต่ว่าลูกโต่งก็ได้ปลากดตัวเดียวขึ้นมานั้น
เอาคนบ่ตกเนาะ
มื้อนั้นได้สองตัวมาเค็งมาเขาเอาก็มาหนีบใส่มาหีบให้อีแม่จ่อยไป โอ้ย
ตัวนี้อัน อันนั้น
กินอิ่มเด้อ
อิ่มแล้ว
ผู้สาวก็กินยังคืออิ่มไวแท้
อืม
ได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวสิมาแล้วอิ่มแหละ
อิ่มหาเลย
อืม
เดี๋ยวไปได้ไข่แน่อยู่บ่ หันแห้งอะแต่ว่า
อืม โอ้ไปหันจำความกินเฮา
ไปเลย
ยังบ่กินเพชรกินเก่ง
หก อันเก่าบ่ได้มีบ่ หึ
เมื่อวานเมื่อคืนก็เขาสั่งแล้วก็ขายแล้วก็เอาให้เพิ่นเพิ่นก็เอาให้
ลาเลยพี่น้อง
พี่น้องจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเจ้าจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะสบายดีแม่น้องน้อย
ลาย
สวัสดี
ไปพี่น้อง
มันก็กินจิ
อี้ไปแล้วพี่น้อง